ก็สวัสดีท่านผู้ชมและก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้ดาด้าก็มาตลาดกิมหยงนะคะ เป็นตลาดเช้านะคะ ก็พาสมาชิกนะคะที่มาจากมาเลเซียนะคะ มาเดินตลาดกิมหยงค่ะ ดาด้าจะมาถ่ายจากทาง ซอยที่มาจากถนนเพชรเกษมนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีอาหารทะเลสดๆค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านไหนที่จะมาก็แนะนำให้มาเฉพาะตอนเช้านะคะ ก่อน 9:30 นนะคะ ปลาจะสดมากเลยนะคะ ตลาดกิมหยง แต่ว่า ราคาก็สมราคาค่ะ เพราะว่าเป็นปลาที่เขาจะคัดมา อย่างดีนะคะ ปลาลิ้นหมา ปลาเก๋านะคะ ปลากระพงก็จะเป็นปลากระพงทะเลนะคะ อันนี้ปลาหลุมพุกนะคะ อร่อยมากๆ จาระเม็ดนะคะ ปลาอินทรีค่ะ นี่นะคะ ซอยนี้จะ มาจากถนนเพชรเกษมนะคะ ที่ดาด้าถ่ายมาเมื่อตะกี้นะคะ เพราะว่าดาด้าเคยมีคลิปที่ตลาดกิมหยงหลายคลิปมาก เดี๋ยวจะปักลิงก์ไว้ให้นะคะ ก็ดาด้าจะถ่ายมาจากฝั่งข้างหน้าบ้าง ฝั่งด้านหลังบ้างนะคะแต่วันนี้จะมาถ่ายจากถนนเพชรเกษมนะคะ โอ้วันนี้มีเต่าเต้ยด้วยตัวใหญ่มากเลยนะคะ นี่เต่าเต้ยตัวใหญ่มากเลยนะคะ เนื้ออร่อยกว่าจาระเม็ดนะคะ ปลาทะเลทั้งนั้นเลยนะ ปลากระพงทะเลนะคะ ตัวใหญ่ๆนะ ตลาดนี้คนจีนค่อนข้างเยอะนะคะ ก็จะมีพวกเนื้อปูแกะนะ อันนี้เป็นปลาเก๋าปลาอินทรีนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นเทศกาลไหว้พระจันทร์นะคะ แล้วก็เป็นงานบุญเดือน10นะคะ เป็นบุญแรกนะคะของชาวพุทธนะคะ ก็จะมีผลไม้หลากหลายขายด้วยนะคะ แล้วก็มีขนมสตอก็เยอะนะคะวันนี้ วันนี้คนค่อนข้างเยอะมากนะคะ ที่ดาด้าบอกเป็นช่วงเทศกาลไหว้พระจันทร์นะคะ คนเยอะมากเลยนะคะ ซอยด้านหลังก็จะมีขายผักบ้านๆนะ ผักบ้านๆปักใต้นะคะ ไก่บ้านนะคะ มีแกงขายด้วยนะคะ เจ้านี้ก็จะเป็นแกงของคนจีนนะคะ นี่ก็จะเป็นพวกเกี่ยมชายผักกาดดองแห้งผักกาดดองเค็มพวกใช้กัวต่างๆนะคะ ดาด้าอาจจะปิดเสียงเป็นบางช่วงนะคะ เนื่องจากว่าเพลงค่อนข้างจะดังมากนะคะ อาหารทะเลแห้งเป็นกุ้งแห้ง ช่วงเช้าจะมีอาหารทะเลแห้งค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะเป็นพวกขนมกิมหยงนะคะ เป็นพวก ผลไม้ตากแห้งก็เยอะเหมือนกัน อันนี้ของสดนะคะ ขนมปักใต้นะคะ นี่ก็หัวครกหลาน้ำผึ้งเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ฉาบน้ำตาลโตนด ขนมมันนึ่งนะคะ ข้าวเม่าทอดนะ หัวมันทอดนะคะ ขนมด้วง ขนมมดนะคะ มะม่วงอบแห้งนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกอาหารทะเลแห้งที่ดาด้าบอกเยอะมากวันนี้ อันนี้ปลาหมึกแห้งแล้วก็เป็นปลาลูกเบ้นะคะ นี่นะคะ เยอะมากนะคะ ของแห้งตลาดกิมหยงนะคะ ขนุนอบนะ กุ้งแห้งคือเยอะมากเลยนะคะ ทุกคน ถ้าใครมาเดินดาด้าแนะนำให้มาเดินช่วงเช้านะคะ อันนี้ก็ขายเป็นปลาทูเค็ม ปลาทูต้มสามรสนะคะ นี่ของแห้งคือเป็นกองๆเลยนะคะ ในช่วงเช้านะ ถ้าเกิดว่าใครมานะคะ มีไข่ปลาดุกด้วยนะคะ อร่อยมาก ปูดำนะคะ สดๆ เป็นๆเลยนะคะ สตอวันนี้ก็สตอเยอะเหมือนกันนะคะ มีหลายเจ้าเลยนะที่ดาด้าเห็นนะคะ ส่วนมากจะมาจากฝั่งยะลานะคะอันนี้ เป็นปลาสวรรค์นะคะอันนี้ ปลาหวานนะคะ อาหารทะเลช่วงเช้านี่คือมีให้เลือกค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ ถ้ามาตลาดกิมหยง สตอก็แกะกันสดๆเลยนะคะ เจ้านี้ดาด้าชอบมาซื้อพุงปลานะ พุงปลากระพงนะคะ เฉพาะพุงอย่างเดียวเลยนะคะ เขาจะมันหน่อยแต่ว่าจะกรึบๆนะคะ คนแน่นมากเลยนะคะวันนี้ เสียงเพลงดังดาด้าก็ปิดเสียงนะคะ แปะกล้วยหน่อไม้จีนนะคะ ร้านนี้นะ ขายของแห้งทุกอย่างเลยนะคะ บ๊ะจ่างนะคะ อาหารทะเลแห้ง เดี๋ยวดาด้าจะมีอีกคลิปหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะ ที่ถ่ายด้านใน เป็น ผลไม้อบแห้งหรือว่าของกิมหยงด้านในนะคะ กุ้งแห้งสวยมากๆเลยนะคะ มะม่วงนะคะ คนแน่นมากวันนี้นะ บ๊ะจ่างนะคะ หรือว่าจังนะคะ อันนี้จะไม่มีไส้นะคะ
เอ็มไม่ลูกนี่รอได้เดียว
เส้นนี้คือถนนเส้นที่จะไปออกหน้าวัดฉือฉางนะคะ นั่นจะเห็นแวบๆอยู่เห็นไหมคะ เห็นวัดฉือฉางไกลๆ แล้วเราจะมาซื้อกอกล้วยเจ้านี้นะคะ ขนมกอกล้วยนะคะ ขนมบางคนก็เรียกว่าขนมผักกาดนะคะ เจ้าหลังตลาดกิมหยงเจ้านี้อร่อยมากเลยนะคะ ใครอยากกินกอกล้วยอร่อยๆก็มาซื้อเจ้านี้นะคะ และก็เป็นพวกขนมไหว้พระจันทร์นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลไหว้พระจันทร์นะ มาช่วงเดียวกับช่วงงานบุญเดือน10บุญแรกนะคะ ของชาวพุทธนะคะ ก็เลยจะมีขนมค่อนข้างเยอะเลยนะ มีทั้งขนมจีนแล้วก็ ขนมของชาวพุทธเลยนะคะ เดี๋ยวดาด้าจะถ่ายให้ดูในวันนี้นะ ใครอยากนั่งทานก็มานั่งข้างหลังนะจะมีเป็นพวกเนี้ย เป็นพวกปาท่องโก๋นะคะ แล้วก็หมูย่างหมูอะไรอย่างเงี้ย มีนะน้ำชากาแฟมีก๋วยเตี๋ยวนะคะ นั่งทานได้ แล้วก็ หมูย่างเมืองตรังนะคะ กินกับ กาแฟนะคะ ในช่วงเช้านะคะ นี่ค่ะ เจ๊กบหมูย่างเมืองตรังนะคะ อันนี้ก็ของไหว้นะคะ อันนี้ก็เป็นของไหว้เหมือนกัน แต่อันนี้จะไหว้ตายายนะ นี่ เขาเรียกว่าประเพณีรับเปรตนะ ทำบุญบุญแรกนะคะ ขนมลาขนมพองนะ อันนี้ก็เป็นขนมพองนะคะ ก็เขาจะจัดชุดเอาไว้แล้วนะคะ เป็นถุงๆก็มีหลายๆอย่างขนม อันนี้ขนมเจาะหูนะคะ ดาด้าก็เคยมีคลิปเดี๋ยวค่อยแปะลิงก์ไว้ให้สำหรับส่วนผสมแป้งแล้วก็วิธีการทำขนมเจาะหูนะคะ เจ้านี้อยู่ตรงสามแยกเลยนะคะ ใครมาซื้อก็มาซื้อได้อร่อย แล้วก็แม่ค้าก็น่ารักด้วยนะคะ ทอดกันสดๆเลยนะคะ ฝั่งนี้นะคะก็จะออกไปยังสาย3นะคะ อันนี้ก็เป็นมีขายของเมืองเหนือด้วยนะคะ ดาด้าปิดเสียงนะคะ เพราะว่า เสียงเพลงดังมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น พวกบะกุเตนะคะ ตอนเช้าติ่มซำนะ คนหาดใหญ่ต้องกินติ่มซำ ตอนเช้านะคะ นี่ค่ะ กำลังนึ่งอยู่นะคะ แต่เตรียมติ่มซำแล้วก็มีบักกุเตนะคะ กะละแมนะคะ ข้าวต้มมัดนะคะ อันนี้ขนมซังนะคะ หรือว่าจังนะคะ อันนี้ก็ต้มใบกระเพาะนะที่ดาด้าเคยมีคลิปนั่นนะคะ เดี๋ยวค่อยใส่ลิงก์ไว้ให้ โอ้นี่แปะก๊วยนะคะ แล้วก็พวกขนมไหว้ทั้งหลายนะคะ อันนี้ก็บ๊ะจ่างนะคะ ดาด้ามีคลิปนะคะ ขนมพวกนี้ดาด้าจะแปะไว้ให้หมดทุกขนมเลยนะคะ ตรงคำอธิบายใต้ชื่อคลิปแล้วก็ในคอมเมนต์แรกนะคะ ปิดท้ายด้วยข้าวแกงนะคะ ดาด้าก็ขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ